ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 196 จริงหรือศิษย์พี่ พวกเรายิ่งใหญ่กันถึงปานนั้นเลยรึ คำพูดเช่นนี้ของราชาโต้เซียว เฉียวเฟิงย่อมเข้าใจความหมาย คนระดับอย่างราชาโต้เซียว อย่างไรต้องรู้ถึงตัวตนของขอบเขตพลังที่เหนือกว่า ในชีวิตก่อนเฉียวเฟิงรับรู้ว่าในอาณาจักรเจ้าบุรพานั้น สาเหตุที่ยิ่งใหญ่ได้ ส่วนหนึ่งก็เพราะมีสมบัติวิเศษหลับไหลอยู่ มันไม่ใช่สมบัติวิเศษอันเหนือล้ำอะไรมากมาย หากแต่มันนับในระดับภูตสวรรค์ สิ่งนี้ทำให้ราชาโต้เซียวสามารถสังหารตัวตนระดับภูตสวรรค์ได้ และนั่นก็ทำให้อาณาจักรเจ้าบุรพาจึงเป็นหนึ่งในไม่กี่อาณาจักรที่สามารถต่อต้านสี่ตระกูลใหญ่และสี่สำนักยิ่งใหญ่ได้ เฉียวเฟิงตอนนี้ทำหน้าขบคิดครู่หนึ่ง อีก2 วันจึงจะครบ3 เดือน ข้าจะให้เวลากับพาลี่อีกสักนิด ไม่ช้านางน่าจะสำเร็จเคล็ดวิชาระดับตำนานอีกหนึ่งแล้ว แม้ตอนนี้นางจะเป็นเพียงเจ้ายุทธภพขั้น5แต่นั่นก็นับว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ส่วนตอนนี้พวกเราและทุกคนนับว่าอยู่ในจุดสูงสุดของฐานพลังที่โลกใบนี้แล้ว อีกไม่ช้าข้าจะพาพวกเจ้าไปยังดินแดนที่สูงกว่า แน่นอนว่าพวกเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องการฝึกฝนนี้ จริงหรือศิษย์พี่ เสียงของต้าไห่ดังมาแต่ไกล จิงเหอก็มีทีท่าแปลกใจด้วยเช่นเดียวกัน นั่นเพราะจิงเหอก็ไม่คิดว่ามันจะรวดเร็วถึงเพียงนี้ แม้มันจะรู้ว่ามีระดับฐานพลังที่สูงกว่าระดับเจ้ายุทธภพจากต้าไห่แล้วก็ตาม แล้วพวกเราจะเดินทางไปกันเมื่อไหร่หรือศิษย์พี่ ต้าไห่กล่าววาจาด้วยความร้อนรน แท้จริงมันไม่ได้สนใจการฝึกฝน แต่ตัวต้าไห่มันเป็นคนชอบท่องเที่ยวและเดินทาง การได้ไปในสถานที่ที่แปลกตาและโลกที่แตกต่าง เป็นหนึ่งในความฝันอันยิ่งใหญ่ของตัวมัน หากแต่ในเรื่องของการฝึกฝนและยกระดับฐานพลังนั้น ต้าไห่ไม่ใช่คนที่ชอบไขว่คว้าหาพลังเสียเท่าไหร่นัก ที่สนใจคือเรื่องท่องเที่ยวล้วนๆ ส่วนเคล็ดวิชาฝึกฝนที่ต้าไห่ให้ความสนใจยิ่ง ก็มีแต่เคล็ดวิชาโกยและวิชาเอาตัวรอดแบบต่างๆเท่านั้น เมื่อพวกเราสะสางปัญหาของโลกนี้จนหมดสิ้น พวกเราจะไปกันโดยเร็วที่สุด เฉียวเฟิงกล่าวด้วยเสียงขรึม เมื่อเฉียวเฟิงพูดจบ ต้าไห่มีสีหน้าห่อเหี่ยวในทันที นั่นเพราะว่าหน้าที่ที่เฉียวเฟิงได้มอบให้ต้าไห่ทำนั้นช่างมากมายเสียเหลือเกิน ก่อนมาที่นี่ ต้าไห่ได้กระจายคนของตระกูลไปมากมาย และใช้เงินอย่างไม่จำกัด ตามหายอดคนในสาขาความรู้ต่างๆ ทั้งด้านปรัชญา โยธา ผังเมือง เครื่องกลการหลอมสร้างสมบัติวิเศษ และแรงงานจำนวนมากมาย ราวกับว่าเฉียวเฟิงมีเรื่องยิ่งใหญ่ให้ต้องกระทำอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เงินทองจำนวนมหาศาลนี้ ถ้าไม่ได้นางมารปิงเหยียนช่วยเหลือ มันก็ไม่รู้จะหาจากไหนเหมือนกัน รากฐานของคนตระกูลต้าไม่ได้ยิ่งใหญ่นัก เพียงแค่ดูดีในอาณาจักรเล็กๆเท่านั้น และไม่ช้าด้วยความสงสัยนี้ของต้าไห่เกี่ยวกับสิ่งที่เฉียวเฟิงให้มันไปทำ ต้าไห่มันจึงได้เอ่ยถามเรื่องนี้ต่อเฉียวเฟิง เฉียวเฟิงไม่ต้องการปิดบังสิ่งใด มันจึงพูดทุกอย่างจนหมดสิ้น ไม่นานทั้งสามก็ถึงกับอ้าปากค้าง จริงหรือศิษย์พี่ พวกเรายิ่งใหญ่กันถึงปานนั้นเลยหรือ ต้าไห่กล่าวถามอย่างอดไม่ได้ แล้วทำไมพวกเราจะทำไม่ได้ ก็แค่การก่อตั้งอาณาจักรของตัวเองขึ้น เฉียวเฟิงพูดพร้อมวาดมือและชี้ไปโดยรอบดินแดนระดับสูง ซึ่งตอนนี้นับว่ายังไร้ผู้ปกครอง และด้วยพื้นที่มากมายเช่นนี้ ไม่นับว่ามีทรัพยากรที่ซ่อนเร้นอีกมากมายเท่าใด สายธารน้ำใสก็มีอยู่หลายสายพันสาย พื้นดินผืนป่าก็ฟื้นคืนอย่างสมบูรณ์จนน่าอัศจรรย์ นอกจากนั้นเฉียวเฟิงยังรู้อีกว่าที่ดินแดนแห่งนี้มีแร่ธาตุหายากอีกมากมาย มันคือศูนย์กลางแห่งโลกใบนี้อย่างแท้จริง หากเฉียวเฟิงมันได้ครอบครองดินแดนแห่งนี้อย่างสมบูรณ์ นับว่ามันมีต้นทุนต่อการเดินทางไปยังแดนแห่งเทพไม่น้อย อย่างน้อยๆมันก็มิใช่คนยากไร้ตัวเปล่า หากแต่มันกลับมั่งคั่งไม่แพ้ใครเลยทีเดียว แม้มันจะยังสู้ชาวสวรรค์ระดับสูงไม่ได้ก็ตาม แต่เดิมก่อนที่มันจะคิดเดินทางไปแดนเทพ เรื่องการหาเงินตราและเหรียญเทพนับว่าเป็นปัญหาต่อมันไม่น้อย มันรู้ตัวดีว่ามันจำเป็นต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากเพื่อการประหยัดเวลาในการฝึกฝน หากแต่ปัญหานี้ไม่อาจจะแก้ไขได้โดยง่าย ตอนแรกมันคิดว่าตัวมันต้องไปล่าสังหารสัตว์อสูรหายากผ่านกองเลือดมากมายเสียอีก หากแต่เมื่อชะตาฟ้าเป็นใจต่อมันเช่นนี้ ไยมันจะไม่เปิดรับมันเล่า การฝึกฝนก็ส่วนหนึ่ง การค้าก็ส่วนหนึ่ง ทั้งสองส่งเสริมกันได้อย่างดี ด้วยการมีคนอยู่ภายใต้การปกครองจำนวนมาก และการมีแบบแปลนของจอมทลายค่ายอยู่กับตัว เฉียวเฟิงมั่นใจสามารถสร้างสมบัติวิเศษจำนวนมากมายขายทำกำไรได้แน่ๆ เมื่อเป็นเช่นนั้นการฝึกฝนของตัวมันและเด็กน้อยในอนาคตก็ไม่ยากเกินไปที่จะหาทรัพยากรในแดนเทพหรือเขตดาราระดับสูง เมื่อต้าไห่ จิงเหอและพาลี่ค่อยๆได้ฟังเฉียวเฟิงอธิบายถึงแดนเทพที่จะต้องไปแล้ว ทั้งสามก็เริ่มเข้าใจเฉียวเฟิงมากยิ่งขึ้น และตอนที่ทั้งสามฟังเฉียวเฟิงนั้น ทั้งสามก็ต่างแปลกใจ ใยศิษย์พี่ถึงได้รู้เรื่องนี้กระจ่างชัดนัก การวางแผนจัดการเมืองและผู้คนที่เฉียวเฟิงมอบให้ต้าไห่จัดการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนอีก นี่มันไม่ใช่เรื่องที่คนโง่งมจะคิดได้ และต่อให้มีปัญญาแต่ละขั้นแต่ละตอนที่มีคำอธิบายขยายความวางแผนอย่างละเอียดลออเช่นนี้ เพียงทั้งสามได้ฟังก็ตกตะลึง เพราะมันช่างดูคล้ายกับว่าการสร้างอาณาจักรและหลอมรวมผู้คนให้เป็นหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทั้งๆที่การวางรากฐานนี้ไม่ใช่แค่การนำผู้คนมารวมกัน แต่ยังมีการวางข้อกฎหมาย ธรรมเนียมปฏิบัติ ระบบการเงิน และสำนักฝึกฝนต่างๆ ไม่เพียงแต่เท่านั้น เฉียวเฟิงยังมีแผนการสร้างกองทัพชาวยุทธและฝึกฝนกองกำลังอีก จิงเหอที่คลุกคลีกับการจัดการกองทัพถึงกับแปลกใจในความยอดเยี่ยมของเฉียวเฟิง ตอนนี้จิงเหอได้รับมอบหมายจากเฉียวเฟิงให้ดูแลในส่วนของความมั่นคงและฝึกฝนกองกำลังเหล่านี้ในอนาคต หากแต่เฉียวเฟิงก็รู้ดีว่าจิงเหอนั้นไม่ได้เก่งด้านกลยุทธ์ในการรบ มันจึงไม่ได้รีบมอบหมายหน้าที่ทุกสิ่งอย่างในเรื่องนี้แก่จิงเหอ ตรงกันข้ามกับต้าไห่ที่ได้รับหน้าที่มากมายในการสร้างอาณาจักรและบริหารจัดการคน เฉียวเฟิงไว้ใจในความสามารถนี้ของต้าไห่อย่างยิ่งแม้แต่ในชีวิตเก่าก่อน เฉียวเฟิงมั่นใจคนอย่างต้าไห่ที่มีความฉลาดเฉลียวเช่นนี้ต้องประสบความสำเร็จในยุคสมัยนั้นอย่างแน่นอน และเมื่อคำอธิบายจบลง บุรุษและสตรีหนุ่มสาวทั้งสามก็ราวกับอยู่ในความฝัน และมันเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่สำหรับทั้งสาม ในมุมหนึ่งไกลๆ ดวงวิญญาณแห่งลูกเต๋าสวรรค์หมิงต้าก็เฝ้ามองเฉียวเฟิงด้วยสายตาที่แปลกประหลาดเช่นเดียวกัน เพราะความนึกคิดและพรสวรรค์ในด้านการบริหารจัดการของเฉียวเฟิงช่างน่ากลัว ยายคนคนหนึ่งจึงมีความสามารถมากมายถึงเพียงนี้ หากมันเป็นราชาเทพหรือผู้มีอายุแสนปี ข้าจะไม่คิดนึกใดๆเลย ที่มันวางแผนได้อย่างแยบยลคิดหน้าคิดหลัง ระแวดระวังภัยต่างๆไว้ ได้อย่างเสร็จสรรพถึงเพียงนี้ หากไอ้หนุ่มนี่มันสามารถทำทุกอย่างที่มันกล่าวทั้งหมดได้จริง อาณาจักรของมันคงจะยิ่งใหญ่พอที่จะท้าทายเหล่าราชาเทพได้อย่างแน่นอน หมิงต้าตอนนี้มองเฉียวเฟิงด้วยสายตาที่ชื่นชม หากแต่โลกแห่งความจริงกับแผนการในกระดาษล้วนแตกต่างกัน มันไม่ใช่สิ่งที่สวยงาม ขั้นตอนแต่ละขั้นอาจจะเกิดปัญหาได้มากมายเสมอ การจะเป็นยอดคนต้องพร้อมพบเจอสิ่งเหล่านี้ หมิงต้าที่อดีตเป็นถึงราชาเทพรู้สิ่งนี้ดี ดังนั้นมันจึงได้แต่รอคอยที่จะมองดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเฉียวเฟิงด้วยใจที่กระสันอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆ อาณาจักรของคนผู้นี้จะเป็นเช่นไรนะ <laughs> ดีดีดีข้าจะมองเจ้าใหม่ และจะยังให้เจ้ามีชีวิตอยู่ต่อไป หากเจ้าทำได้จริง ข้าจะยกลูกสาวคนนี้ให้เจ้า โทษเก่าก่อนก็จะให้อภัย แม้ดูเหมือนเป็นวิญญาณเร่ร่อนรามกที่วันๆไม่ทำอะไร แม้มันจะแอบไม่ชอบหน้าบุรุษที่ร่างกายเต็มไปด้วยแผลอยู่มากนัก หากแต่ดวงวิญญาณดวงนี้กลับตั้งตารอวันพานพบอาณาจักรแห่งราชาของบุรุษหนุ่มวัยเยาว์ผู้นี้อยู่ไม่น้อยทีเดียว นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ